แล้วยังพอได้ปะ
เชิญเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
สั่งได้นะฮะเอาอะไรพี่
บริการ อ๋อขอบคุณครับ
ดมหรือกินเนี่ยตะข้าวให้ดูมั้งดิ
อ่ามาเอา
กินผลไม้อย่างเดียวเลยป่ะ
มามาพี่ตักให้พี่ตักให้
ก็มันหมดแล้ว
อ่ะ
มันอร่อย
อันนี้แบ่งไว้คนอื่นเนี่ยของจูน
โบ๊ทพี่โบ๊ท
ตอนนี้เหรอ
เออ
กินน้อยจังสงสัยจะกินชิคเก้นแฟง
จริงเปล่า พอแล้วกินเยอะเลยเปลืองโบ๊ท
เป็นภัยต่อเสียงอย่างมาก อะไรเหรอไก่ทอด
ใช่
โคตรเป็นภัยต่อเสียง
ครับพี่ มีอะไรเรียกใช้ได้ครับ
โอ้ย เขาจะตักต้มย
กินแต่ผลไม้ก็
กินไม่ได้ห้ามกินยำไก่แซ่บพี่เบนเดี๋ยวเสียงหาย
เสร็จยัง
ำเราตักต้มยำให้หน่อยหน่อยได้ได้
จูนตักมันก่อนก็ได้
ชอบใช่ไหมเนี่ย
อย่าเล่นสิครับ
พอแล้วแหละเสียงที่เป็นแบบเนี้ย
เอาอีกเปล่า
เอาอีก
โอ้โหบอยสายข้าวน้อยเชียว
โอ้โหข้าวน้อยอ่ะ
โอ้โห
ขอตักหน่อยนะ
นี่มันต้มจืดหรือเปล่า
กิน
ตักเอง
จานมาตักดิ
มาตักให้
รออยู่แป๊บนึง
พี่แม่
เอาอะไรบ้างอ่ะ
พี่โอต่อก่อนอ่ะทำไมพี่โบ๊ทต้องอย่าง
กุ้งกี่ตัว
มื้อนี้กินเยอะๆเลยนะ
รอสักสองตัว
พี่โบ๊ทใส่ไม่ผิดหรอพี่โบ๊ท
อันนั้นพี่โอก่อนนะ
เพราะว่า
พี่โอปลาหมึกป่ะ
เอาเอาด้วยจ้ะ
เสียงเต็มพี่เสียง
กินให้อ้วกไปเลยใช่ไหม
เอาขอน้ำเยอะๆจ้ะ
เอาเลยจ้ะ
เอาด้วยจ้ะขอน้ำเยอะๆจ้ะ ต่อไปนี้จะไม่พูดเสียงลม
ใช่เราจะพูดเสียงนี้นะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ไปดิ
ไปไหน
นี่อันนี้ถ้วย
เย้ได้แล้ว
เราไปหน้าที่บริการ
คนพิการ
อ่าบริการคนพิการเฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
ผมว่าเกิดเหตุปะ
เฮ้ยแมงวันตอมแล้วของใครน่ะ
ทำไมเดี๋ยวนี้ฟังคนอื่นพูด
เต็มบ่อยไม่ใช่เหรอ
อันนี้ถั่วลันเตาหรือถั่วแระ
เอาวางไว้นี่เลยได้ผมผมกิน
ถั่วลันเตา
เฮ้ยถั่วแระเป็นไงวะ
ถั่วหวาน
กุ้งเยอะบดเดี๋ยวแย่งกันกิน
ไม่รู้ที่เรียกถั่วหวาน
อ่านี่ของมาเร็ว
อ่าพี่โบ๊ท
หมดเวลาเบน
หมดเวลาแล้วเลยโดน
กุ้ง
พี่ไม่กินข้าว
ชอบมากอ่ะ
ของพี่กุ้งอ่ะทุกตัวของพี่เบน
พี่โบ๊ทถ้าจะทำร้ายกันขนาดนี้
สุด
มื้อนี้จะกินเบา
ยังไม่กินข้าวเหรอพี่
ไม่รู้ยังไม่อยากกิน
ปลาหมึกชิ้นหนึ่ง
เราจะกินอย่างอื่น
ไปละ
ผลไม้ต้องอยู่ในตู้
หายเจ็บคอแล้วอ่ะ
หมดแล้ว
จริงเปล่า
มันคือชิ้นเดียว
ๆผลไม้มันก็กินคนละสองชิ้นก็ยี่สิบสี่ชิ้นแล้ว
มันกินเยอะมากเลย
เบนเอากุ้งให้เยอะเดี๋ยวกินด้วย
อ๋อเขากินด้วยใช่ปะ
สะอึกเหรอ กินน้ำก่อน
กินเสร็จแล้วมันชอบ
พี่แม็กนั่งไหน
นั่งนี่แหละนั่งด้วยกัน
จะกินนี่
กินไม่กินข้าวเหรอไม่
นี่ก็ได้
พลาดแล้วไม่กินข้าวมือเนี่ยจริงๆนั่งที่พื้นไหม
เออนั่งพื้นดีกว่าริว
เออง่ายกว่า โอ้โหเบนซ์
ตักเกือบโฟกัสครับผม
ถล่ม
มาเบน
สองคนกับโฟกัสครับ
เออ ดีมาก
พื้นกินง่ายกว่านั่ง เอาหยิบใส่จานแล้วมานั่งกินเลยพี่ใส่มงใส่มือมา
โอ้ยไม่ถนัด
ร้อนมือสั่นเลยอ่ะ จริง